เราก็กลับมาอยู่กันในเกมเดิมเช่นเคยนะครับผมก็ยาวๆต่อๆกันไปนะฮะหลายๆคลิปหลายๆคลิปหลายๆตอนนะฮะก็ฝั่งนี้ก็จะติดแนวซามูไรหน่อยนะฮะก็ต้องทำใจนะคนดูนะฮะต้องทำใจนะครับ เปิดมาก็โดนยึดไปเลยนะครับโดนกดเลยนะ รู้สึกว่า เดี๋ยว ผมต้องไปช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ยโอเค
Captured Zone C.
เอ้ย โอเคโอเคโอเคแล้วทำไมผมไม่กดแบบ combo ต่ออะ ทำไมผมไม่ combo ให้มันจบๆเลยนะ ผมไม่น่าอยู่เลยผมคิดว่าอีกฉับเดียวเขาน่าจะตายได้เลยนะ โอเค ตอนนี้เราเสียเปรียบมากเลยนะครับเราโดนกด เปิดมาก็โดนกดเลยเหมือนน่าจะมีคนในทีมเนี่ยออกแล้วผมก็เข้ามาแทนที่เขาพอดีนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ ส่วนด่านนี้ก็ลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะ อธิบายยากอะทุกคนถ้าใครอยากจะลองโหลดมาเล่นตามก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้เราโดนกดค่อนข้างมากนะครับเพราะงั้น ผมว่ามุมนี้เราน่าจะเสียเปรียบ อุ้ย อุ้ยเขาบล็อกได้เหรอ สวย โอ้ยผมแพ้โอโรชิตัวที่ตัวเองถนัดเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ โอเคเอาใหม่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  เปิดมาก็โดนกดเลยเดี๋ยวนะ อุ้ยโอ้โห กะจังหวะไม่ถูกเลย โห แย่ละ โอ้โห ไม่ตายได้ไงวะ ถึกเกินเอาแล้วเพื่อนไม่ชุบเลยนะ เพื่อนไม่ชุบเราเลยนะ สวย เอ้ยจุด A มันไม่กันกันเลยนะ
I appreciate your efforts.
โอเค ดูเหมือนว่าผมต้อง โอเค เราต้องดันคืนนะ จุด A มันไม่กันกันนะ รีบไปยึดจุด A ดีกว่า แต่จริงๆก็ โอเคมันมาแล้วหนึ่ง มาปะ อุ้ย อุ้ย ไม่น่าไปขวางลูกดาบเลย โหโดนยึดหมดเลยอะ รีบชุบหน่อยเพื่อนสวยอุ้ย เพื่อนโดนด้านหลัง โอเคเราต้องมียึดซีคือละตอนนี้โอ้โหโดนกดมากๆครับ รู้สึกมีคุมเคืองนิดนึงเนี่ย รู้สึกว่าแค้นเคืองนั่นไงว่าละ โหแต้มถึง 1,000 ไวมาก อุ้ย กันได้ไง อุ้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โหเอาเดี๋ยวเปิดไม่ทันหรอ โอ้โห รู้สึกว่าเกมไวมากเลยเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวเราไปต่อเกม2เลยว่ะนะรู้สึกว่าเกมนี้ ไวมากนะครับเดี๋ยวไปต่อเกมที่2เลยว่ะ โอเคผมมาต่อกันกับแมปที่2นะฮะผมรู้สึกว่ามีเอะใจอ่ะ เขาอาจจะเก่งด้วยฝีมือก็ได้นะ เราจะไปกล่าวหาว่าเขา ไม่ได้ ผมว่ามันแปลกๆว่ะมันแปลกๆอ่ะ โหมันแปลกๆมากเลยอ่ะโอโรชิฝั่งผมเนี่ย เอาเป็นว่าเราไม่สงสัยแล้วกันนะฮะก็เล่นตามนี้นี่นะฮะ
You captured Zone C.
โอเครีบไปโซนนั้นดีกว่า
Zone A.
โอเค เชื่อมจอนไปเลย รีบยึดดีกว่า
You
โอเคครับผม
Zone A.
แล้วก็ลงไปเคลียร์ล่างนะ รู้สึกว่าเกมนี้ก็คือคุณจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ฮะถ้าคุณเก่งเนี่ยแน่นอนนะคุณก็ได้แค่เก่งแล้วก็ได้สู้กับศัตรูก็คือเข้าใจว่าคุณเก่งเนี่ยแต่ว่า ถ้าเพื่อนไม่ช่วยกันยึดจุดก็คือแพ้นะฮะก็เหมือน RV นะฮะไม่ว่าคุณจะเล่นเก่งแค่ไหนถ้าบ้านคุณแตกก็เท่ากับคุณแพ้นั่นแหละฮะ โอเค ซีเราโดนยึดนะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหทุกคนเยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกิน เยอะไปฮัลโหล มันมาออกันอยู่จุดเดียวเลย เอ้ย มันอยู่ C สองคนแน่เลย หรือเปล่า อุ้ย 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 โห เดี๋ยวนะทำไมผมไหลไม่ได้วะ ไหลไม่ได้เลยอะ โอเค ผมรู้ละ มันจะแคมป์กันอยู่แค่จุดเดียวใช่ปะโอเค ชอบรวมตัวกันมากใช่ไหมเนี่ยพวกเนี้ย ถ้าชอบรวมตัวกันมากก็ ต้องทำให้มันแตกให้ได้ฮะ โดยการก็คือเนี่ยฮะ ต้องยึดฐานอย่างเดียวนะ แต้มมันนำเราไปมากเลย ต้องให้มันแยกตัวมานะครับผม
You captured Zone A.
อยู่ตรงฐานเราสองตัวไอ้สามดิ <coughs> มาแล้ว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  โอเคครับมันมากันแล้วฮะ <coughs> มาสอง <coughs> เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว อันนี้แน่ๆ โอเค แย่ละ โอเค โอเค ต้องรีบไปเลย อุ้ย โอเค โอเค ทุกคน อุ้ย โอ้โห กดเกิน แหม ไอตอนอยู่คนละทีมฝั่งกับผมนี่คือเล่นโหดเล่นดุกันมากเลยนะ พออยู่ทีมผมแล้วแบบเล่นอะไรกันไม่ออกอ่ะ โดนกดมากเลยอ่ะ ต้องเคลียร์บีฮะ ปล่อยให้มันนะนี่นะ โอเค ไปยึดเอดีกว่า เราต้องทำให้มันแตกวงนะครับ ให้มันอยู่รวมกันไม่ได้ ตอนนี้แต้มมันไม่ขยับเลยนะ
You captured Zone A.
เราต้องยืนค้ำไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าเราจะวิ่งไปไหนไม่ได้นะ เราต้องยืน save จุดให้มันบวกสองบวกสองเรื่อยๆนะ โอเค มันแคมป์จุดเราแบบมากๆเลย ทางที่ดีคือยืนจุดไว้ก่อนนะฮะเรื่องคิวอะไรยังไม่ต้องไปรีบนะฮะปล่อยเพื่อนเราล่อมันไปนะ มาหรือยัง อุ้ยโอเค อุ้ย โอเคอุ้ย โอเค อุ้ยโอเคตอนนี้ผมสู้ได้ อุ้ยสู้ได้ก็แย่แล้ว โอ้โห สู้ได้ก็แย่แล้ว เพื่อนมาทันปะวะน่ะ
You lost Zone A.
<laughs> มันหลบได้มองหลังได้ไงวะเนี่ย น่าจะตุย เอ้ยสิ่งที่ผมทำมาเหมือนโคตรไร้ประโยชน์เลย โคตรไร้ประโยชน์จริงอ่ะ โอ้ที่เราวิ่งช่วยยึดให้มาแทบตาย สวยโอ้ย ทุกคนเนี่ย อุ้ย
Your team rallied.
อุ้ย โอเค โอเคสวย อุ้ยอุ้ย นี่ไปดีกว่า โอเค ยังอยากจะรู้ไหวหรือเปล่า โอเค มันยังไม่มีใครยึดเอนะเดี๋ยวผมต้องรีบไปยึดคืนกัน เออรู้สึกเหนื่อยเป็นสองเกมที่เหนื่อยที่รู้สึกว่า เออ นั่นแหละนะความพยายามของเรา
Zone C.
มันต้องมาแน่ๆเลยถ้าให้ผมเดานะ มาละ มา3ตัวเลยอ่ะเยอะเกิน เยอะแบบเยอะมาก
Your team is breaking.
อุ๊ย
Your team rallied.
อุ๊ย
Your team is breaking.
อุ๊ย อือหือ โหบล็อกได้หมดเลยเหรอ เอาละเราเจอคนเก่งต้องทำใจครับผม เอ้ยเพื่อนแทนนี่นายน่าจะรีบวิ่งไปยึดเอนะ โอ้โห เรียบร้อยฮะแพ้ตาม step ฮะเอาว่าเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะก็ทำ step ว่าวันนี้มาแบบซึมๆนิดนึงฮะ มีเรื่องให้เครียดเยอะเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบุย